One Day Vlog ของเราตั้งแต่เช้าเลย เราจะไปดูเฮียแจ็คนั่นเอง้เราเป็นแฟนคลับตัวเล็กๆ
เย อยากทำงานกับเขา
production เด็ด production ยิ่งใหญ่
ตายไปเลยจ้ะ
ได้ไปเลย
ฝันดีเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
วาวหนึ่ง and Crew
เย้ มีเสียงจากปลายทางนะคะ ที่ยังใส่ชุดนอนอยู่ ซึ่งพี่หนึ่งตื่นมาแต่งหน้าแต่ตี 5แล้วเพราะวันนี้เรามีเรื่องสำคัญภารกิจเยอะทั้งวันมากๆเลย
ใช่
ก็คือวันนี้เราจะไปไหนพี่หนึ่ง
มีเยอะมากวันนี้มีตั้งแต่
เยอะมากแต่ว่าที่แน่ๆ สิ่งสำคัญของวันนี้กว่าเรื่องงานนั่นก็คือเราจะไปดูเฮียแจ็คนั่นเอง
เย
เย้วันนี้นะคะเรา
้
จู่ๆก็ง่วง จู่ๆสมองมันก็
จะชัดดาวน์ใช่ไหม
จะ shutdown เมื่อวานนอนตี
เข้าใจ
2อ่ะ ตื่น6 โมงก็4 ชั่วโมงเองนะคะคุณ เราไปดูกันว่าจะหาเวลานอนกลางวันได้ไหมนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยตอนเย็นเรามีนัดกับเฮียแจ็คในคอนเสิร์ตแจ็คสัน World Tour Magic Man นะคะที่ Bangkok นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวคอนเสิร์ตกันแต่ก่อนไปดูคอนเสิร์ตเราก็ต้องทำงานก่อน แล้วก็วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดู vlog One Day Vlog ของเราตั้งแต่เช้าเลย แต่ว่าภารกิจมีอะไรบ้างไม่บอก
เดี๋ยวให้ไปลุ้นกันระหว่างวันเลยว่าวันนี้มีภารกิจอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราขอแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยมาเมาท์มอยต่อ
แท้แด
ตอนนี้นะคะเราก็
เน้นท้อง
แน่นท้อง
ตอนนี้นะก็คือแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรีบออกจากบ้านเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายในบ้านเลยเพราะว่ารีบมากแล้วก็จะเลทแล้วด้วยตอนนี้นะฮะ
ใช่ อันนี้ก็คือ finish look ในวันนี้ของพวกเรานะคะ ก็คือวันนี้เป็นลุคทำงาน
ลุกดูคอนเสิร์ต
แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตแต่ทำงานเป็นหลักสิ
เพราะว่าตอน ไม่เพราะตอนแต่งหน้าน้องบอกว่า
น้องว่าจะไปหาเฮียจะไปหาเฮียแจ็คพี่พิงกี้ช่วยแต่งให้หน้าเนี้ยบล็อกจนถึงเย็นเลย
ตอนนี้เราก็เป็นเวลา9 โมงเช้าแล้วนะคะ
ครับ
แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จตั้งแต่เช้า แล้ววันนี้เรามีไปเซ็นสัญญาโปรเจกต์สำคัญ เป็นโปรเจกต์ที่แบบอุบมานานมาก แล้วก็วันนี้เราจะพาไปเจอใคร
เดี๋ยวไปดูดีกว่า
อ้าวไปดูเราไม่บอกต้องเป็นความลับไง
ต้องแอบไปดู ว่าโปรเจกต์นี้แบรนด์โรสโกทำงานร่วมกับใครอีกแล้วนะฮะ
อีกแล้วนะคะ
และนี่ก็เป็นมิติใหม่ของแบรนด์โรสโกด้วยไม่ใช่พรีเซนเตอร์ไม่ได้ไปหาพรีเซนเตอร์แล้วไปหาใครเขาคือใครอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าเซ็นสัญญาคือเรื่องอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ใช่
พูดถึงการที่โรสโกเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของแจ็คสันหวัง
อ๋อ ก็คือพูดถึงว่าเราได้เป็นสปอนเซอร์ของงานเฮียแจ็คแฟนมีนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาก็แอบเมานิดนึงคือเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้มีการจับรางวัลผู้โชคดีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็แอบบอกความรู้สึกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นแฟนคลับตัวเล็กๆ
100 คน
ที่แบบว่าเป็นติ่งเก็บทรงใช่ไหมที่ไม่ถึงชอบเรียก
ทำไมถึงบอกว่าเก็บทรงรู้ป่ะในโซเชียลจะไม่ค่อยเห็นหรอกว่าเอ้ยอะเพราะว่าก็ไม่ใช่สไตล์เขา
คือเราก็มีเวทำงานเยอะๆ
แต่ วันนี้นะฮะถ้าไม่ติ่งจะทำขนาดนี้ไหมหนึ่ง
ซื้อของซื้ออัลบั้มซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นสองส่งเลขาคนนี้ปล่อยเวลางานให้ไปซื้อทีมบัตร
คือแบบว่าเราแค่รู้สึกว่าเราอยาก support เขาเพราะว่า
คอนเสิร์ตก็ไปดูนี่มียังพูดไม่จบเห็นไหมวันนี้คอนเสิร์ตจะไปดูเลยหนักถึงขั้นยังไงอยากทำงานกับเขาไม่ติ่งเก็บตรงจะให้ผมเรียกว่าอะไร
เราไม่ได้ชอบแค่แบบว่า เอ๊ะ เห็นคนอื่นชอบเราชอบ แต่มันต้องมีเหตุผลนะคะ ซึ่งของเฮียเนี่ย
ไม่ได้ชอบที่ความหล่อของเลยไม่เลยสักนิดเดียว
ไม่มี
ตาใสๆ
นะคะสิ่งที่เราชอบถ้าสำหรับวาวคือชอบ story เขาแต่วาวจะพูดตลอดวาวโดนเฮียตกจากคลิปที่เขาอะโดนเซอร์ไพรส์
เอาแม่
วันคริสต์มาสอะใครเคยเห็นบ้างก็คือแบบว่าตอนนั้นเห็นแล้วแบบน้ำตาคลอเลยอะคือรู้สึกว่าแบบมันอินอะ
ตอนนั้นคือแบบว่าร้องไห้ไปกับเฮียเข้าใจความรู้สึกของคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยอะแล้วพอยิ่งเฮียมาเมืองไทย ยิ่งได้เห็นทุกอย่างที่เขาน่ารักที่เขาแบบว่ารักทุกคน take care แฟนคลับ
คือแบบรู้เลยว่าทำไมคนถึงรักเขาก็เลยรู้สึกว่าชอบตั้งแต่ตอนนั้นนะคะส่วนพี่หนึ่งอะชอบตั้งแต่ตอนไหน
ผมชอบตั้งแต่ทรงผมรู้ไหมผมตัดผม
รักเขาที่ผม
ตามเขามาตั้งแต่ปี 2019 นะ
เอ้ยแล้วพี่หนึ่งไปโดนตกที่คลิปเต้นด้วยใช่ไหม
อะไรเงี้ย แล้วก็คลิปเต้น
โคตรเท่เลยพี่จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่จะไปตัดผมทรงนี้
คนบ้าเลยเต้นแม่งโคตรเท่
แล้วก็เลยเหมือนแบบ ชอบทั้งคู่กลายเป็นชอบทั้งคู่แล้วก็กลายเป็นว่าพอยิ่งเฮียมาเมืองไทยบ่อยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากร่วมงานกับทีมหวังกับเฮียมีทางไหนได้บ้างที่จะได้ทำสุดท้ายแล้วเราก็ได้ทำสำเร็จนะคะแล้วกว่าที่โรส้โกจะได้ผ่านสายตาทีมหวังไทยทีมหวังเกาหลีทีมหวังจีนแล้วเราก็ได้
น่า เย
approve แล้วก็ได้ทำกิจกรรมนี้แล้วพอเราได้รับกิจกรรมนี้มาก็คือแบบรู้เลยว่าต้องทำให้ดีที่สุดนะเพื่ออากาเซ่เพื่อแฟนคลับทุกคนเพราะหัวใจแฟนคลับเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็รู้ว่าแล้วเราก็เข้าใจหัวใจนั้นว่ารู้สึกยังไงครับ
ใช่และสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ทำสำเร็จเมื่อวานก็คือแบบเป็นช่ว้งที่ได้โทรประกาศผู้โชคดีที่ได้ไปถ่ายรูปคู่1
เย
ต่อ 1 by Rose Gold
100 คน 100 ผู้โชคดีจากแบรนด์โรสโก
คนแรกเลยนะคะที่ได้ไป
ผมเป็นเจ้าของบริษัทผมโทรมาเองแล้วต้องได้แล้วแหละ จริง
กินข้าวไม่ลงแล้วค่ะตอนนี้ คือจะบอกว่าจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดด้วยไม่คิดว่าเป็นของขวัญ
อุ้ย
ชอบ mindset เขาอ่ะ ชอบแบบความคิดเขาอ่ะ ตามคุณตลอดไปว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะไปตาม cheer up คุณตลอดไปค่ะ
โอ้ยดี มากค่ะ
The Real Fan Club
ก็แอบ spoil ก่อนนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้เจอ EP ต่อๆไปที่มีกิจกรรมร่วมกับเฮียกัน
เอาง่ายๆก็คือไม่ได้จบแค่นี้
ใช่ยังไม่จบ
เรื่องของเฮียแจ็คสันหวังจะไม่ได้จบแค่นี้
เดี๋ยวเรามีงาน fan meet อีกเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวเราไปเจอเฮียกันต่อ
ใช่ครับ EP ต่อๆไปจะมีอะไรอีกมากมาย
ใช่แต่วันนี้เบื้องต้นขอไปให้กำลังใจเฮียที่คอนเสิร์ตก่อน
ใช่ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่า One Day with เราสองคน CEO Roscoe นะครับว่าเราจะมีภารกิจอะไรบ้างต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่ตี 5วันนี้ก็คือผมตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแล้วเราจะลากยาวเลยเที่ยงคืนไปเลยวันนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเมื่อวานยังคุยกับน้องอยู่เรื่องสงสารน้องดูดิพุงเบลเลอร์เลยเอ้ยไม่ใช่พุง
ทำไม
อะไรนะท้องทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะน้องว่าท้อง 7-8 เดือนหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้คือ7เดือนกว่าจะ
ไม่ใช่นะอันนี้อ้วน
ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่8แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าท้องเริ่มแน่นมากแล้วนะคะแล้วมีความหายใจไม่ออกเล็กน้อยในบางครั้งแต่วันนี้เราสู้ชีวิตแน่นะคะเพราะฉะนั้นไปดูกันว่าวันนี้คุณแม่จะสู้ชีวิตแค่ไหนบ๊ายบายกับลูก
ครับ
เมื่อกี้เราก็เพิ่งเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปี 2023 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไง แต่วันนี้ก็ติดตามต่อไปเช่นกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงกับการนอน 4 ชั่วโมงในวันนี้ แล้วก็ต้องทำงานจนถึงเที่ยงคืน
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปภารกิจที่ 2 ของวันนี้นะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะเซ็นสัญญาเสร็จนะครับ นี่นั่งมาชั่วโมงนึงแล้วนะ ตลอดบนรถก็คือโทรศัพท์คุยงานตลอดนะครับ แล้วก็เพิ่งจะว่างแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายได้นะครับ วันนี้ก็คือคุณแวววันนะฮะก็พักไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกกันนะฮะต่างคนต่างไปทำงานของตัวเอง แล้วก็กลับมาเจอกันที่คอนเสิร์ตเฮียแจ๊คคืนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะ ได้ค่ะคุณแม่
ตอนนี้นะคะเราก็ไปกล่อมไอ้เต้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภารกิจเยอะมากเลยวันนี้ ฝั่งของวาวตอนนี้ก็เคลียร์ไอ้เต้าเรียบร้อยว่าไอ้เต้ากลับมา อ้อนสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็หลับกลางวันอยู่เราก็ได้เวลามาเคลียร์งานของเราแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังนั่งเลือก Pantone สีของ packaging สินค้าใหม่นะคะ ก็คือจริงจังมาก
บอกได้ไหมคะว่าคืออะไร
ความลับบอกไม่ได้ นี่นะคะกำลัง Pantone เนี่ยคือมีประมาณ5 ล้าน 4เวลาเราเลือกเราก็ต้องส่งให้ทาง packaging นะคะ เขาได้ทำต่อได้แบบเป๊ะๆ แล้วก็ได้สีที่ตรงใจก็จะเป็นในเรื่องของ Pantone ที่ต้องเป๊ะแบบจาก Color Code ที่เป็นมาตรฐานโลก เวลาเราส่งทำงานกับเมืองนอกเนี่ย เราก็ต้องใช้อะไรที่เป็นมาตรฐานโลกนะคะ ก็เดี๋ยวมาเลือก สีก่อนนะ แอบไปทำงานแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เมื่อกี้นะฮะเพิ่งไปประชุมอีกหนึ่งนัดมานะฮะที่ไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์เลยเพราะว่าประชุมยาวมากแล้วตอนนี้นะมาที่ร้านไก่ทองประชุมอีกนัดหนึ่งนะฮะแล้วค่อยไปดูคอนเสิร์ตเฮียแจ็คครับตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านไก่ทองตรงเมืองทองธานีนะครับจบ meeting นี้นะครับมีเวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวผมก็จะโดดเข้าคอนเสิร์ตเลยเวลา1 ทุ่มตรงนะครับเรียกได้ว่านี่แหละชีวิตจริงของ CEO มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ทำงานทั้งวันแบบชั่วโมงชนชั่วโมงชนชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะกินข้าวเสร็จทันไปดูคอนเสิร์ตไหมเดี๋ยวต้องรีบไปครับผมครับ ตอนนี้นะครับเราก็คือมาถึงที่ Impact Arena แล้วครับนี่ฮะ เรากำลังจะได้ไปดูคอนเสิร์ตของเฮียแจ็คสันหวังกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าปังมากชีวิตวันนี้สุดมากงานเยอะมากไปฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคอนเสิร์ตเฮียจะเป็นยังไง นะฮะตอนนี้ก็ถึงแล้วครับเจอน้องวาแล้วครับวันนี้ภารกิจแยกกันกลับมาเจอที่คอนเสิร์ต แล้วเราก็จะลุยคอนเสิร์ตแต่แล้วเราไปคุยงานต่อนัดสุดท้ายในวันนี้นี่คือชีวิต CEO Roscoe ของจริงไม่ได้ง่ายเด้อ
The most magical thing we can experience is the mystery of the
เย
เย้
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน
้ ใช่
นะคะ
นี่ครับ
โดยที่เดิมเนี่ยเราก็มีนัดตอนประมาณ4 ทุ่มด้วยนะแต่ว่ามี่การยกเลิกการกระทันหันเพราะว่ามันดึกไป
ใช แบบเลื่อนงานออกไปก่อนใช่มันดึกไป
นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะเราก็ได้ดูเฮียแจ็คจบเรียบร้อยแล
ใช่ เรียบร้อย้โอ้โหแต่จริงๆเนี่ยคอนเสิร์ตเสร็จ
ว
3 ทุ่มครึ่งถึงบ้าน 5 ทุ่มครึ่ง2 ชั่วโมง
โอ้โห กว่าจะได้ออกมาจากตรงนั้น
กว่าจะได้ออกมาจากตรงนั้นกว่าจะหนีออกมาได้กว่าจะฝ่าผู้คนออกมาได้โอ้โหสุดมาก
ผ่าผู้คนออกมานะคะ แต่ว่าต้องแอบมาขอแบบเมาส์มอยหน่อยนะคะว่าคอนเสิร์ตเฮียแจ็คเป็นยังไงบ้างคะพี่หนึ่ง
เมาส์มอยเลย เรียกได้ว่า production ดีมากอลังการมาก
production ก่อนเลยคือดีมากคือดีเกินที่คาดคิดไว้อีกนะ
โอ้โห production อลังการมาก ไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะนอกจาก production ดีเฮียแบบเต้นโคตรเท่แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้หญิงสองคนที่ขึ้นไปบนเวทีที่เป็นแบบผู้โชคดี
พี่หนึ่งอิจฉาสิ
ไม่ได้อิจฉา
พี่หนึ่งอยากจะไปเป็นผู้หญิงคนนั้น
<laughs> อยากไปรู้อีกคนนั้นแค่จะบอกว่าแบบ
<laughs>
สงสัยคืนนี้ตายไปเลยจ้ะ
ตายไปเลย
ฝันดีเลยจ้ะ
ไม่คือแบบว่าคือในงานอะเฮียลงไปเล่นกับแฟนคลับ แล้วก็แบบว่าพาแฟนคลับขึ้นมาเล่นบนเวที แล้วก็แบบว่า
โอ้โห
เต้นใส่ใดๆ แล้วแฟนคลับว่าแข็งทื่อคือแบบมันเป็น moment ที่สนุกดีอะ
นี่ไม่ในใจคิดอะไรรู้ป่ะ
อย่าเป็นลมนะนี่เป็นลมนี่เป็นมีมเลยนะ
แล้วคือเฮียแบบว่าน่ารักมากนะคะ วันนี้เป็นคอนเสิร์ตวันแรก
ใช่ครับ
แล้วก็ขอรีวิวว่าความเฮียก็คือความเฮียแจ็คนิสัยที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
25
เห็นในโซเชียลยังไง วันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะคะทั้ง
ครับ
entertain แฟนคลับทุกคนแล้วโชว์ออกมาเต็มที่มากคือประทับใจมาก ถือว่าแบบว่า
ระหว่างดูโชว์รู้สึกไงรู้ป่ะเขาไม่เหนื่อยเหรอวะปอดทำด้วยเหล็กเหรอวะ
<laughs>
<laughs> คิดในใจ
แต่ว่าคือโชว์ทำออกมาได้ดีมากสำหรับ Magic Man Solo ที่แบบว่า Production เด็ด Production ยิ่งใหญ่ เฮียเดินขึ้นบันไดลอยฟ้าไปมาวิ่งหนียมทูตคือมีการแบบ Creative โชว์ได้แบบว่าปังมาก เป็นเรื่องเป็นราวแบบว่าทำให้เรารู้สึกอินไปกับการแสดงของเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเฮียก็จะสลับกับการไปเล่นกับแฟนคลับ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาจริงจัง คือครบทุกรสเลยแล้วเสร็จแล้วเฮียก็จะมีความแทรก
ครับ
mindset กำลังใจทุกอย่าง คือไปดูวันนี้เรารู้สึกอิ่มเอมมาก อิ่มเอมในตรงที่ว่าเฮียพูดคำนึงว่าในทุกๆอาชีพทุกสนาม
ใช่ครับ
คือแบบว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสนามไหน ขอให้คุณทำมันให้เต็มที่ ในทุกสนามมีทั้งอุปสรรคทั้งทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าคุณต้องผ่านมันไปให้ได้ โอ้โห แบบนั่งฟังแล้วเราก็ได้กำลังใจ
ไม่เราก็ได้ฟัง story เรื่องราวของเฮียก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าคือตัวเฮียเองเนี่ยก็คือผ่านเรื่องราวมามากมายกว่าจะมาถึงวันนี้ นะฮะผ่านทางช่วงเวลาที่มีความสุขและผ่านช่วงเวลาที่มีความทุกข์แต่ท้ายที่สุดแล้วในวันนี้เฮียก็ได้เหมือน break through อะว่าวันนี้ท้ายที่สุดแล้วมีความสุขและทำทุกอย่างมันจะออกมาดีที่สุด
และเป็นตัวเอง
และเป็นตัวเอง
เฮียขอให้วันนี้พวกเราทุกคนเป็นตัวเอง
ขอให้เรามีความสุขขอให้เราเป็นตัวเอง
วันนี้คือ fulfill ได้รับทุกอย่างเลย
ใช
ทั้งความส่นุกความตลกของเฮียแล้วก็แรงบันดาลใจ inspiration นะคะ วันนี้รู้สึกว่าศิลปินคนหนึ่งนี่สามารถ impact ทำ
Impact ผู้คน
inspire ผู้คนได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็จบด้วยความถอดเสื้อโชว์ซิกแพคถือว่าวันนี้ทุกคนฟินกันไปทั่วหน้าเร็วเดี๋ยวเราเจอกันต่อนะคะ ที่งานแจ็คสันหวัง fan meet ที่โรสโกเป็น co-sponsor
ไม่ ได้มีแจ็คสันหวัง fan meet อย่างเดียว คลิปต่อไปแล้วกัน EP ต่อไปทุกคนก็จะได้เห็น
คือจะมีเรื่องราวเยอะมาก
นะฮะคือเราสองคนก็ได้รับเชิญเหมือนกันนะครับ จะได้ไปงานแจ็คสันหวัง Private Party วันที่
เย
28 วันจันทร์นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันว่า
้ มันจะเป็นยังไง
งาน Private Party จะเป็นยังไง คือเขาให้เราถ่ายเต็มที่ได้แค่หน้างาน แล้วพอเข้าไปในงานใช้ได้เต็มที่คือมือถือ
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
แต่เราจะไปทำคลิปให้ทุกคนดู
ใช่นะคะ
นะครับใน EP ต่อไปว่า Private Party กับเฮียแจ็คสันหวังเป็นยังไง
ถือว่าช่วงที่เฮียอยู่ไทยนะคะ ก็ติดตามเฮียทางช่องทางของเราได้เหมือนกัน แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าหากว่าใครชอบ ใครอยากติดตามชีวิตของเรานะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวเราครับ
ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับในสิ่งที่อยากดูอยากเห็นหรือว่าอยากให้เราพาไปดูหรืออยากให้เราเล่าให้ฟัง
อยากเห็นซิกแพคพี่หนึ่ง
อย่าเลยไม่เห็นหรอกมันซ่อนอยู่
เอามันซ่อนอยู่
<laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของเรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ